สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ JR พากินพาเที่ยวกินเที่ยวตามสไตล์เรานะครับ ก็มาอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าหอนะฮะหอสัญลักษณ์ของ เมืองร้อยเอ็ด ก็ยังไม่เปิดนะฮะเห็นก็ว่าจะเปิดเดือนตุลา ข้างบนก็มี อ่าเขาเรียกอะไร หวาดเสียวนะฮะ มีเหมือนอย่างเซี่ยงไฮ้นะครับที่เขาเรียกว่าอะไร อะไร นึกไม่ออกครับ เป็นกระจกอะที่เดินแล้วหวาดเสียวสกายวอล์กเออสกายวอล์กนะครับ อันนี้ เพื่อนๆดูสิฮะว่าเป็นสัญลักษณ์อะไร เป็นรูปอะไร อันนี้ก็คือบริเวณบึงพระราชัย อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของแคนนะครับ เป็นแคนเต้ร้อยเอ็ดนี่ทำไมเขาใช้สัญลักษณ์เป็นแคนก็ไม่ทราบผมก็ไม่เข้าใจ อันนี้ก็ก็จะเปิดเร็วๆนี้แหละครับ น่าขึ้นครับ มีสกายวอล์กมีอะไรต่ออะไรเห็นเขาเปิดให้ดู แต่ตอนวันนี้เขายังไม่เปิด ตอนนี้ก็บริเวณ บึงพระราชัยนะ คนก็มาออกกำลังกาย มาเดินเล่น มาไหว้ ศาลหลักเมือง นะฮะน่าจะศาลหลักเมืองอยู่ตรงนู้นนะฮะอันนี้ก็เป็นรูปของ อ่าของในหลวงเรา เป็นรัชกาลที่ห้า ท่านยืนงาน เป็น อนุสาวรีย์ เราจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาเดินดูกัน ที่นี่เขามีบริการรถนะฮะรถ รถรางนะครับ เที่ยวรอบ เมือง ที่เราจะไปไหนล่ะ มีอาหารดังใน ในใน ในร้อยเอ็ด เขาก็จะพาเราไปสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจว่า ราคาเท่าไหร่ เพราะว่า วันนี้เรามาถ่าย เรามาถ่ายวันธรรมดานะครับ เมื่อวานนี้เป็นวันแม่ อันนี้ก็คือบึงพระราชัยประวัติก็ เดิมทีก็เป็น เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติเป็นบึงธรรมชาตินะทีนี้คนก็มาใช้กันจนกระทั่งทรุดโทรมทางราชการ เขาก็เลย เอามาทำเป็นสาธารณะ คนที่เอามาทำก็คือท่านอมาตย์ อมาตย์เอกพญาสุนทรเทพกิจจารักษ์ หรือชื่อว่าทอง จันทสุข ย้ายมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดท่านได้มาขุด บึงพระราชัยขึ้นใหม่เพื่อเอาไว้ใช้ เอาน้ำมาใช้น้ำสะอาดนะฮะ อันนี้ก็เป็นประวัติของบึงพระราชัย เขาทำสะอาดนะฮะ นี่ฮะบึง มีทั้งวัดวาราม วัดบึงพระราชัยก็อยู่ตรงนู้น นะครับ อากาศดีฮะลมเย็นดี ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนนะฮะก็ ก็ไม่ร้อนนะฮะเย็น เพราะลมโกกตลอด อันนั้นน่าจะเป็นศาลหลักเมืองนะฮะผมยังไม่ได้เข้าไปเลย อันนั้นเขาเรียกว่าเกาะกลางนะ เกาะกลางบึง คิดว่าเพื่อนๆก็คงมาได้ชมกันแล้วแหละเพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ เนี่ยบริเวณ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปกลางบึงดูนะฮะว่า มีอะไรบ้าง เดินมาเลยครับ เรามาเที่ยวด้วยกัน บางทีเพื่อนๆทำงาน ไม่มีเวลาที่จะมาพักผ่อนเที่ยว เพื่อเราก็ มาก็ถือโอกาส มาแนะนำสถานท่องเที่ยว ให้เพื่อนๆได้ ได้ชมไปพร้อมกับเรา เป็นข้อมูลนะฮะบางท่านนะทำงานอย่างเดียวนะฮะ ไม่ค่อยได้ไปไหน เราก็ดู YouTube ของ JR กินเที่ยวตามสไตล์ของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับ ผู้ทำนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะ ไม่สมบูรณ์ไม่ดีก็เราถือว่าเอาเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆก็แล้วกัน เราไม่ใช่มืออาชีพนะฮะ เราก็เป็นพวกสมัครเล่นนะครับ มาเที่ยวแล้วเรา ก็ถือโอกาสมาถ่าย YouTube ให้ดูนะเขาก็มาเที่ยวกันพาลูกพาหลานมา ตอนแรกผมก็คิดว่า แคนนี่น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของขอนแก่นนะ แต่ไม่ใช่ สัญลักษณ์ของเมืองร้อยเอ็ดคือแคนนะ มีตลาด หนองแคน หนองแคน อะไรก็แคนหมดแต่ขอนแก่นนี่เป็นเป็นเป็นไม้ขอนนะขอนแก่นบึง บึง ขอนแก่นก็มีนะ เป็นบึงเหมือนกัน อันนี้นะครับเป็นศาลเจ้าหลักเมืองนะฮะ ตอนที่เขาประกอบ สร้าง อันนี้ก็เป็นสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์สมเด็จย่านะครับ เนี่ยอันนี้สวยนะฮะแคนเขาตั้งไว้ แคนสองอันเป็นรูป คนส่วนมากก็มาออกกำลังกายกันตรงนั้นก็เป็นสนามบาสเกตบอลของเด็กๆ มีอะไรเข้ามาชุมนุมกันหรือว่ามีงานแสดงมีดนตรี ก็มีฮะ เวที อยู่ตรงนู้นแหละครับที่ถ่ายให้ดูนะฮะ ตรงสัญลักษณ์ที่หอ นกเยอะจัง ที่นี่ก็มีคนปล่อยนกปล่อยปลา มีแม่ค้าเอานกเอาปลามาขาย มาให้อาหารปลานะ นกพิราบ บึงใหญ่นะฮะ เป็นไฮไลท์ของจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ร้อยเอ็ดมีพระใหญ่นะนั่นน่ะที่เห็นเห็นนะเห็นไหมฮะ อ่ะรถเทศบาลมาซะละ เอามาเก็บดอกไม้มาวันแม่นะ หรือมาปลูกเนี่ย สงสัยมาปลูกนะ มาตกแต่งสวย อันนี้เขามาเก็บหรือมาปลูกเนี่ย
เอามาปลูกครับ
โอ้ <laughs> นึกว่าเขามาเก็บวันแม่
ไม่ไม่ครับผม
<laughs> อะไรฮะโอ้ถ้าใส่แล้วสวยเนาะ มันจะสวย อันนี้ก็ศาลากลางบึง เฉลิมพระเกียรตินะครับ นี่ครับ ศาล น่าจะเป็นศาลหลักเมืองนะครับ กลิ่นธูป คนมาไหว้สักการะ ศาลหลักเมือง อ่าอันนี้ก็ ศาลาพัก กลางบึง ว่าลมเย็นสบายมาก ดูแลน้ำใสไม่มีขยะไม่มีอะไรเลย ไม่มีผงเศษกระดาษหรืออะไร สวยครับเนี่ยวิว ร่มรื่นดี แม้แต่แดดนะ อ่ามีพวกมุสลิมมา ใครใครมาก็ถ่ายรูปกัน อันนี้ก็กลางเมืองเลยแล้วครับ กลางเมืองร้อยเอ็ด กลางเมืองร้อยเอ็ด เดี๋ยวนี้คนร้อยเอ็ดก็ เศรษฐกิจก็ ผมว่านะคุณมีตังค์นะครับ คนร้อยเอ็ด อย่างคนร้อยเอ็ดไปอยู่กรุงเทพเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเขาเจ้าของรถแท็กซี่ ชายสีบะหมี่เกี๊ยวนี่ก็ เป็นคนร้อยเอ็ดนะครับ เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ ขายแฟรนไชส์สวยนะฮะ เรามาถ่ายตรงนี้ สวยงามมาก หอก็ผมว่านะดูแล้วเหมือนกับ ที่มุกดาหารนะครับ เดี๋ยวนี้เมืองแต่ละเมืองก็เลียนแบบกันเหมือนอย่างเมืองบรรหารนะฮะ ที่สุพรรณบุรี แต่ผมว่าสุพรรณบุรีไม่น่าจะสูงเท่านี้นะ อันนี้ก็สูงนะ มีสกายวอล์กด้วย แต่ของสุพรรณไม่มีนะ เขาสร้างก่อนก็อย่างว่านะ ที่สุพรรณก็มีหน้าที่เที่ยวเยอะเหมือนกันสมัยท่านบรรหารเขาบริหารอยู่ เพื่อนๆก็ชมวิวไปกับเรานะครับ ดูไปเรื่อยๆนะฮะ ยามว่างการท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้ก็ซบเซา ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ มีแต่คนไทยเที่ยวกันเองนะครับ นี่แหละครับ สวย ไอ้นั่นก็แคท ที่นี่ มีห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆนะฮะ มีทั้งของโรบินสันนะครับแล้วก็มีทั้งร้อยเอ็ดพลาซ่านะครับ ก็ ถือว่าเป็นเมืองที่ การบริโภคดีเหมือนกันนะ นี่แหละครับรอบๆของ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะฮะ ทำสวย เดี๋ยวนี้ก็แต่ละจังหวัดก็ทำแข่งกันที่บุรีรัมย์ก็ ก็เช่นเดียวกันนะ ไฮไลท์ก็สนามกีฬา สวยงามมากครับ ผมว่าบรรยากาศดีนะไม่มีมลภาวะ โล่งโปร่ง โอเค